มาเริ่มที่ข้อ 8 แบบฝึกหัด 1.3 1.3 นะคะ ข้อที่ 8 โจทย์อยู่ในหน้า 45 โจทย์ข้อนี้เนี่ยเป็นการสอบของนักเรียนนะคะของนักเรียน ซึ่งเขาบอกว่ามีผู้สอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ 37 คน สังคมคนสอบผ่าน 48 คน แล้วก็ภาษาไทยคนที่สอบผ่าน 45 คน ผู้ที่สอบผ่านคณิตศาสตร์และสังคม 15 คน สอบผ่านสังคมและภาษาไทย 13 คน สอบผ่านคณิตศาสตร์และภาษาไทยมีอยู่ 7 คน แล้วก็สอบผ่านทั้ง 3 วิชา 5 คน ข้อนี้นะคะถามว่าจงหาจำนวนที่สอบผ่านอย่างน้อย 1 วิชา เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้สูตรกันนะคะ ข้อที่ 8 เราจะใช้สูตรกันครูจะไม่เขียนแผนภาพนะคะข้อที่ 8 ค่ะจำนวนสมาชิกทั้งหมด ไม่รู้นะคะอยู่นี้เราไม่รู้ว่ามีกี่คนนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของวิชาคณิตศาสตร์ เราให้ A นะ A เป็นคณิตศาสตร์นะคะมีอยู่ 37 ค่ะ A คือผู้สอบผ่านคณิตนะคะ A มีอยู่ 37 ต่อไปค่ะ B เป็นสังคม B เป็นสังคมนะคะ สังคมมีอยู่ 48 ค่ะ มีอยู่ 48 เพราะฉะนั้น B เนี่ยครูให้เป็นผู้ที่สอบผ่านสังคม แล้วก็ C ค่ะ C เป็นคนที่สอบผ่านภาษาไทย 45 คนค่ะ C ผู้ที่สอบผ่านภาษาไทยค่ะ จากนั้นก็มาดูว่า ผู้ที่สอบผ่านคณิตกับสังคม คณิตกับสังคมเขาให้มา 15 นะคะ คนที่สอบผ่านสังคมกับไทย B กับ C นะคะ สังคมกับไทยเนี่ย 13 แล้วก็ คณิตกับไทย A intersect C นะคะให้มาเท่ากับ 7 นะคะ ให้แต่ละเซต นะคะให้แต่ละเซตมา A อย่างเดียว A อย่างเดียวก็คือคณิตอย่างเดียวเนี่ย37ที่สอบผ่านคณิตศาสตร์มีทั้งหมด37คนที่สอบผ่านสังคมมี48สอบผ่านภาษาไทยมี45สอบผ่านคณิตและสังคมมี15สอบผ่านสังคมและภาษาไทยมี13สอบผ่านคณิตและภาษาไทยมี7สุดท้าย ให้มาว่าสอบผ่านทั้ง3วิชาค่ะ ให้มาเท่ากับ5นะคะให้เท่ากับ5คำถามก็คือ ค่ะ คำถามคือให้หาจำนวนที่สอบผ่านอย่างน้อย1วิชา นะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้ต่อไปโจทย์เขาบอกว่าจงหาค่ะ